สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเลขเด็ดพารวยนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ เจ็ด เดือน หก ปี หกสี่ นะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมวันที่ เจ็ด กันนะคะ ก็มารับชมรับฟังวันที่ สาม กันก่อนเนาะ วันที่ สาม แนวทาง มา เจ็ดสี่สี่ นะคะ กับ หกเจ็ด นะคะ แล้วก็ ห้าศูนย์ เนาะ ก็ หลุดไปนะคะ งวดที่แล้วก็หลุดไปเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีขึ้นมีลงนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะจ๊ะ งวดที่แล้วก็หลุดเนาะ ก็ตามรับชมรับฟังกันต่อในงวดวันที่ เจ็ด เดือน หก ปี หกสี่ กันเลยนะคะ กับเลขเด็ดพารวยนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ สองตัวบนล่างนะคะ เจาะเน้นๆ สองตัวบนล่างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ให้เด่น แปด กับ สาม นะคะ วิ่งรูด แปด กับ สาม นะคะ ก็จะเจาะเน้นๆให้นะคะ เด่นละ ห้า คู่เท่านั้นนะคะ ก็สำหรับเด่น แปด นะคะ เด่น แปด ก็จะมี แปดเก้า นะคะ แล้วก็ แปดแปด แปดเจ็ด แปดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ แปดศูนย์ สำหรับเด่น สาม นะคะ สาม ก็จะมี สามเก้า นะคะ สามเจ็ด นะคะ แล้วก็ สามห้า ค่ะ สามสอง นะคะ แล้วก็ สามศูนย์ นะจ๊ะ ก็ตัวที่ชอบนะคะ ก็จะมี สามศูนย์ นะคะ สามห้า แล้วก็ สามเก้า นะคะ แล้วก็ แปดเจ็ด แปดเก้า นะคะ แปดแปด นะคะ ก็ เพิ่ม แปดสอง อีกคู่หนึ่งเนาะ ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบนะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะ สำหรับ แปดสาม แอดให้คู่นี้เลยนะคะ แคปไว้จดไว้ได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ